สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกฐินอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องยานพาหนะค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ยานพาหนะคืออะไร ค่ะ ยานพาหนะนะคะ ก็คืออาสิ่งที่เราใช้เวลาเราไปไหนมาไหนนะคะอาอย่างเช่น เวลาเด็กๆจะไปซื้อขนม เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่พานั่งรถจักรยานยนต์นะคะ ไปซื้อขนมที่เซเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าใครที่จะเดินทางไปไกลๆนะคะ เราก็สามารถใช้รถยนต์ใช่ไหมคะ ที่จะเป็นตัวพาเราให้ได้โดยสารไปไกลๆใช่ไหมคะ ถ้าเราเดินไปเราเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจึงมียานพาหนะมาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ค่ะ เรามารู้จักกับยานพาหนะกันเลยค่ะ ยานพาหนะที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ มีทั้งหมด สามแบบค่ะ ก็คือ ยานพาหนะทางบกค่ะ ยานพาหนะทางน้ำ แล้วก็ยานพาหนะทางอากาศค่ะ ยานพาหนะทางบกนะคะ อย่างเช่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถจักรยานใช่ไหมคะ แล้วก็พวกรถบัส รถแท็กซี่ รถไฟ พวกนี้ก็เป็นยานพาหนะทางบกนะคะ ต่อไปนะคะ ยานพาหนะทางอากาศค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ายานพาหนะทางอากาศคืออะไร อ่า นั่นก็คือเครื่องบินนั่นเองค่ะ ไหนใครเคยนั่งเครื่องบินบ้างคะ อ่า ค่ะ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ ก็คือเครื่องบินค่ะ ที่บินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เวลาที่เราจะเดินทางไปในที่ไกลๆ หรือว่าเดินทางข้ามประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ยานพาหนะทางน้ำค่ะ ยานพาหนะทางน้ำนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย เรือใช่ไหมคะ อ่า ไหนใครเคยเห็นเรือบ้างคะ อ่า เรือ เรือจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ใครเคยขี่เรือบ้าง ใครเคยนั่งเรือบ้างคะ อ่ หลายคนคงจะเคยนั่งเรือและก็ยังไม่เคยใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ เรามาทบทวนกันนะคะว่ายานพาหนะมีกี่รูปแบบคะ สามรูปแบบนั่นเองนะคะ หนึ่งคืออะไรคะ ยานพาหนะทางบกนะคะ อ่า สองคืออะไรคะ ยานพาหนะทางน้ำค่ะ แล้วก็สามยานพาหนะทางอากาศค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปการสอนมาให้เด็กๆดูเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ